สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักเนาะ เป็นคลิป random ดวงความรักนะคะ ของชาวธาตุไฟนะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังงานจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ เราเริ่มต้นกันที่พลังงานของชาวธาตุไฟกันเลยนะคะ มนขออนุญาตเปิดไพ่ขึ้นมาเลยนะ พลังงานของชาวธาตุไฟที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ Six of Wands นะคะ Six of Pentacles นะคะ Queen of Wands เนาะ ประมาณนี้ มนขอเปิดเพิ่มอีกหนึ่งใบนะ มีพลังงาน Two of Pentacles นะคะ พลังงานที่ขึ้นมาตรงนี้นะ มนมองว่าอยู่ในช่วงเวลาที่ชาวธาตุไฟเองอะค่ะกำลังปรับตัวมันมีการ balance ความรู้สึก balance ความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็อยู่ในจุดที่กำลังที่ตัวคุณเองอะมนว่าคิดว่าอยากจะ sharing มุมมองแนวทางอะไรต่างๆเนาะ คุณมองหาความสัมพันธ์ที่การให้การรับมันมีความเท่าเทียมกันนะคะ หรือรู้สึกว่ามันค่อนข้างตอบโจทย์ balance ไปด้วยกันได้ การจัด priority การจัดลำดับความสำคัญที่เกิดขึ้น passion นะคะ พลังงานที่เรารู้สึกว่าเออมันอยู่ในทิศทางแนวทางที่แบบจะไปต่อได้ต่อยอดไปได้เนาะ แล้วก็มันมีการแบบ sharing มุมมองอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ ทิศทางพลังงานตรงนี้มนคิดว่ามันน่าจะมี passion นะในการที่แบบจะก้าวไปข้างหน้า แล้วก็มีแนวทางที่เรารู้สึกว่าพร้อมที่จะไปต่อ มนว่าคุณมีเป้าหมาย มีปลายทางกับเส้นทางที่เลือกเอาไว้นะคะ แล้วก็มันเหมือนกับมี passion แนวทางความสำเร็จบางอย่างที่เราอยากจะแบบ success อยู่เนาะ การที่แบบมันจะ balance ในเรื่องราวของความสัมพันธ์เนี่ยมนว่ามันต้องอาศัยแนวทางอะไรหลายๆอย่างนะคะ แล้วก็มนว่าตอนนี้คุณกำลังจัดสรร จัดสรรเวลา จะเป็นยังไงแบบว่าลำดับที่หนึ่ง สอง สาม อะไรสำคัญก่อน มาก่อน ควรที่จะให้ความสำคัญก็อาจจะหยิบยกขึ้นมาทำก่อนในช่วงเวลานี้นะคะ เหมือนแบบให้ความสำคัญกับแต่ละเรื่องอะ เออ อย่างแบบเป็นไปในวิถีทางที่มันโอเคเนาะ อืม อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าพลังงานนะคะจะเป็นอย่างไรบ้าง The Emperor นะคะ The Hermit ค่ะ Six of Cups นะคะ แล้วก็ห้าเหรียญค่ะ พลังงานที่ขึ้นมาตรงนี้นะคะ มนคิดว่าแนวทางเนี่ยมันน่าจะเป็นเวของการที่ตัวคุณในช่วงเวลานี้รู้สึกว่าบางสิ่งบางอย่างมันยังไม่ได้ตอบโจทย์เราได้แบบเต็มที่ขนาดนั้นเนาะ มันว่าคุณน่าจะมองหาโอกาส เอ่อ มองหาแนวทางกับเรื่องบางเรื่องอยู่ว่าเราอยากที่จะมีช่วงเวลาที่ดีหรือว่าเราอยากจะมีโมเมนต์ที่มันสามารถเข้ามาแล้วตอบโจทย์เราได้จริงๆอ่ะ เออ ประมาณนี้ ทีนี้ทิศทางพลังงานที่ขึ้นมาอย่าง The Empress เนี่ยมันก็มองว่าเป็นแนว เอ่อ The Emperor เนี่ยมันมองว่าเป็นการต่อยอดในเรื่องความมั่นคงแล้วเราก็ใช้เหตุผลในการมองนะคะ คือมองไปในระยะยาวมากขึ้นแหละ บางคนอาจจะมีสถานการณ์ที่รู้สึกว่าทำให้เราได้เรียนรู้หรือว่าทำให้เราได้รู้สึกว่ามันมีการ support ความรู้สึกบางอย่างซึ่งกันและกัน คือมนว่าบางคนไปเจอสถานการณ์ของสิ่งเก่าๆ อะไรเก่าๆที่จะวนเวียนกลับมาด้วย แล้วก็ให้บรรยากาศที่มันเป็นพลังงานของความน่ารัก เอ่อ เป็นบรรยากาศของความรู้สึกที่เป็น อย่าง Six of Cups มนคิดว่าน่าจะเป็นแนวทางที่แบบ มันมีความ take care ความดูแลเอาใจใส่นะคะ กับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเนาะ ประมาณนี้ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าแนวทางทิศทางพลังงานมันจะไปในเวไหนนะคะ ขอดูเพิ่มเติมนิดนึง แต่มนคิดว่าถ้าความสัมพันธ์ที่จะเข้ามาต่อจากนี้คุณน่าจะอยาก control ได้ เออ อยากที่จะโฮได้ ควบคุมสถานการณ์ได้เนาะ ขอดูหน่อยนะคะว่าแนวทางโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะคะ ในแง่มุมต่อจากนี้จะเป็นยังไงสถานการณ์ สิบดาบนะคะ มีพลังงานที่เป็น สิบไม้เท้า The High Priestess นะคะ แล้วมีอะไรอีก แปดดาบ สถานการณ์ความรักนะ มนว่าถ้าในช่วงนี้อาจจะมีเงื่อนไข มีกำแพงทางความรู้สึก มีข้อจำกัดอะไรในความรู้สึกค่อนข้างเยอะเหมือนกัน บางคนอาจจะผ่านกับประสบการณ์ที่มันแบบ เจ็บช้ำเสียใจ หรือรู้สึกว่ามันหนักมันหน่วงทางความรู้สึกมา สักพักหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็ มี passion ที่รู้สึกว่าเออจะไปต่อประมาณนี้ แนวทางความรู้สึกมันเหมือนกับ มีแรงดึงดูดอะไรบางอย่างที่ที่เกิดขึ้นน่ะ อืม หรือว่าพลังงานที่มันเป็น พลังงานของการ เอ่อ เงื่อนไขข้อจำกัดบางสิ่งบางอย่างอะเนาะ ประมาณนี้ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าพลังงานจะเป็นอย่างไรอีกนะคะ พลังงานเพิ่มเติม มนขอดูนิดนึงว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ที่คุณจะได้เจอได้เจอจะไปในเวไหนจ๊ะ แปดไม้เท้านะคะ ขึ้นมาเนาะ The Lover โอ้โห สิบเหรียญ ปังมาก ปังมากๆ Seven of Wands เป็นอะไรที่รู้สึกว่ามันจะมีการใส่ความพยายามเข้ามาในความสัมพันธ์ คุณจะได้เจอคนที่เขาจะ พยายามในความสัมพันธ์ แล้วก็ ให้ความรู้สึกที่เป็นการเติมเต็มอะ เออ ให้ feeling ที่เป็น ความปลอดภัย ให้ความรู้สึกที่เป็นความแบบ เข้ามาแล้วเติมเต็ม เข้ามาแล้วรู้สึกปลอดภัยอ่อนโยน รู้สึกเหมือนกับเป็นบ้านหลังที่สอง เป็น feel like home ก็ได้ หรือพลังงานความรู้สึกมันจะเป็นอะไรที่เร็วๆนี้จะได้รับการติดต่อ ได้รับการสื่อสาร อืม มาจากใครบางคน ได้รับแนวทางที่เรารู้สึกว่าจะได้รับข้อความหรือว่าได้รับการ ตอบกลับที่รอคอยนะคะ ประมาณนี้เลย แล้วก็พลังงานมันเป็นในเรื่องรูปแบบของโอกาสทางความรัก นะคะ พลังงาน The Lover เนี่ย Passion นะคะ การก่อเกิดในแง่มุมของความสัมพันธ์ที่เรารู้สึกว่า เออ คุณน่าจะมีทางเลือกหรือมีตัวเลือกที่เราเองก็รู้สึกได้ว่าเรามี Passion กับพลังงานนั้นๆ รู้สึกว่าเรามีโอกาสมีปลายทางที่จะเกิดขึ้นแล้วมันแบบ เป็นการต่อยอดไปได้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวจะมีการ สื่อสารหรือว่ามีการส่งข้อความเข้ามาด้วยในเร็วๆนี้ มนคิดว่าบางคนจะได้รับการตอบรับ การตอบกลับอีเมลใดๆนะคะ เออ หรือว่าถ้าใครที่รอคอยการสื่อสาร จากใครบางคนอยู่มนว่ามีเกณฑ์ที่แบบ คุณจะได้รับเนาะพลังงานตรงนี้เกิดขึ้น ทิศทางพลังงาน มนคิดว่ามันเป็นการเติมเต็ม พลังงานความสุข แล้วก็คนที่เข้ามาเขาก็จะมีส่วนที่รู้สึกว่าเราค่อนข้างมีอะไรที่ตอบโจทย์ เติมเต็มมันจะให้ฟีลลิ่งที่แบบเป็นครอบครัว แล้วก็เหมือนกับเราจะรู้สึกได้ว่า เออ คนคนนี้เราอยู่ด้วยแล้วเรามีความสบายใจนะคะ มันมีพื้นที่ที่รู้สึกว่าปลอดภัย แล้วก็จะคิดว่าคนคนนี้นะเขาจะมาใส่การ take action ความพยายามเนาะในการที่แบบว่าจะไปต่อให้ success หรือว่าให้สำเร็จ เออ กับความสัมพันธ์นี้ อย่างที่ตั้งใจ ฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าแนวโน้มของการที่จะ take action นะคะ จะเป็นอย่างไรบ้าง เออ ต่อจากนี้เนาะ แต่ภาพรวมแนวโน้มก็คือมาค่อนข้างที่จะเป็นเวที่แบบโอเค แล้วก็ค่อนข้างดีเลยทีเดียว เดี๋ยวเราไปดูการ take action กัน ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขอดูแนวโน้มการ take action หน่อย ของคนคนนี้ มีพลังงาน Knight of Pentacles นะ แล้วก็มีสี่ดาบ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีพลังงานอะไรอีก โอ้ Seven of Swords แล้วก็เก้าไม้เท้านะคะ คือคิดว่าน่าจะมีการประเมิน การส่อง หรือว่าทำอะไรที่รู้สึกว่าบางทีอะมา มาดูมาส่องมามองมาประเมินความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ แล้วก็การเรื่องของการฟื้นฟูการ healing เรื่องของการ support ความคิดความรู้สึกจิตใจแนวทางต่างๆที่เกิดขึ้นเนาะ พลังงานประมาณนี้ เอ่อ เก้าไม้เท้าเนี่ยมันมองว่ามันจะมีเรื่องของ passion บางอย่างที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ อืม คือคิดว่าประเมินดูความสัมพันธ์ไปแล้วในสักระยะหนึ่งแล้วเราก็จะรู้สึกว่าคนคนนี้เนี่ยจะเป็นในแนวทางที่เขาจะมีการวิเคราะห์ประเมินแก้ไข เหมือนกับว่าคือคอยจะจูนปรับว่าเราจะเวในการ take action เนี่ยจะไปในแนวทางไหนในด้านใดบ้างเนาะ คือมันเหมือนกับว่าเขาน่าจะส่องเพื่อจะได้ดูแนวทางในการแบบไปต่อว่าจะไปใน step ไหน ทีนี้เนี่ยมันมีเรื่องของพลังงานการที่จะ support ความรู้สึกนะคะ แล้วก็พลังงานที่เกิดขึ้น อ่า มันมีเรื่องของการฟื้นฟู มีเรื่องของการเบรก การ healing ความรู้สึก healing จิตใจ เนาะ บางคนอาจจะเป็นลักษณะของพลังงานที่เข้ามาแล้วแบบ healing ซึ่งกันและกันแบบนี้ได้ แต่เรารู้สึกว่ามันเหมือนกับการ take action ที่ใส่มาในความสัมพันธ์อะมันเหมือนกับว่ายังกักๆอยู่ ยังไม่ได้ให้ความรู้สึกว่าแบบไว้วางใจกันขนาดนั้น เออ คือมันเหมือนกับด้วยประสบการณ์หรือว่า สิ่งต่างๆที่ผ่านมา มันอาจจะทำให้เรารู้สึกว่ามันยังแบบไม่ ไม่ได้แบบว่าจะวางใจทุกสิ่งทุกอย่างได้เต็มที่มากนักนะคะ ขอไปกันต่อ ขอไปดูกันว่าแนวโน้ม ในทิศทางความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้น อ่า มันจะไปใน step ไหน แล้วก็จะไปใน way ไหนบ้างเนาะ ก็ขอดูหน่อยว่าทิศทางแนวโน้มนะคะ แล้วก็ถ้าไพ่อยากจะให้คำแนะนำอย่างไร เนาะ ก็สามารถที่จะให้คำแนะนำได้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย คำแนะนำจากไพ่หรือว่าแนวโน้ม ที่จะเกิดขึ้นนะคะ ในช่วงเวลาต่อจากนี้ Knight of Wands อัศวินถือไม้เท้า สามถ้วย แปดเหรียญ แล้วก็อัศวินถือเหรียญ พลังงานที่ขึ้นมานะคะ เป็นพลังงานในเวของแนวทางที่เป็นการ support เออ การ support การแบบว่าโฟกัสเนาะ กับเรื่องบางเรื่อง ก็อาจจะโฟกัสให้มันถูกจุดแล้วกัน คือมันรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันยังมีแนวโน้มของการไปต่อ การ support ซึ่งกันและกันได้ แล้วก็มีแง่มุมที่เป็น คุณอาจจะมีกัลยาณมิตรเพิ่มเติม มีคนที่เป็นที่ปรึกษา หรือว่ามีคนที่เขาให้คำปรึกษาให้กับคุณได้ มันมี passion แหละ ที่จะก่อเกิดขึ้นในช่วงเวลาต่อจากนี้ คือมองว่าความสัมพันธ์ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ไปต่อได้ แล้วก็มองว่ามันเป็นแนวทางของการแบบโฟกัสได้แบบตรงจุดถูกจุดอะไรประมาณนี้นะคะ ทิศทางแนวทางตรงนี้ที่ขึ้นมา โอเค มนขอดูเพิ่มเติมนิดนึงว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ พลังงานเพิ่มเติม สองถ้วยนะคะ หนึ่งดาบ มีอะไรอีก The Star Six of Wands พลังงานตรงนี้มันว่าแนวโน้มอะคือเราอาจจะ ก่อเกิด ความหวังใหม่ๆที่เกิดขึ้นได้หรือว่าเป้าหมายบางอย่างเออแนวทางเนาะคือเราคิดว่ามันน่าจะมีโอกาสของการได้ support ซึ่งกันและกันแล้วมันก็น่าจะได้เจอเหมือนคุณน่าจะได้เจอ choice ที่ใช่ choice ที่ถูกใจ โอกาสทางความรักโอกาสทางความรู้สึก นะคะแล้วก็เป็นอะไรที่มันได้มีการเริ่มต้นจริงๆเป็นพลังงานที่สวยงามเป็นพลังงานที่เปล่งประกายอีกครั้งหนึ่งมี passion เนาะเกิดขึ้นนะจ๊ะ เออจริงๆมองว่าดีเลยนะคืออาจจะต้องชัดเจนกับเป้าหมายปลายทางเราจะได้เลือกคนที่ใช่หรือว่าได้เลือกคนที่ เรารู้สึกว่าตรงไทป์ตรงใจเราเนาะ ประมาณนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นพลังงานภาพรวม ฉะนั้นก็อยากให้รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงได้ หรือถ้าใครที่รู้สึกว่าเรื่องราวพลังงานในคลิปนี้ไม่ตรงกับตัวคุณเนาะ ก็สามารถที่จะนำคำแนะนำจากไพ่ไปลองปรับใช้กันได้นะคะ อืม ถ้าใครที่รู้สึกว่าไม่ตรงก็รับฟังแบบจอยๆนะ แต่ถ้าใครที่รู้สึกว่าตรงก็นำคำแนะนำไปปรับใช้กันได้ อ่า ประมาณนี้ โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ